ถึงกับออกปาก รถถัง รับหวั่นใจ ทาเคร ในจุดนี้แต่เชื่อรับมือได้แน่ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถือเป็นไฟที่แฟนมวยชาวไทยให้การจับตาสำหรับการเจอกันของรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทกับทาเครเซกาวะนักสู้ชาวญี่ปุ่นในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยล่าสุดยอดมวยรุ่นเล็กชาวไทยได้ลงนวมซ้อมโชว์ต่อหน้าสื่อก่อนที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่แดนปลาดิบในช่วงสัปดาห์นี้รวมทั้งเปิดใจถึงความพร้อมในเรื่องของการทำน้ำหนักและความมุ่งมั่นในไฟนี้ผมได้รับบทเรียนมาเยอะในเรื่องของการทำน้ำหนักไฟนี้แฟนมวยสบายใจได้ผมทำน้ำหนักผ่านแน่นอนผมจะกลับมาเป็นรถถังคนเดิมอีกครั้งผมจะมุ่งมั่นมากกว่าเดิมตั้งใจให้มากขึ้นไฟนี้สำคัญกับผมมากๆพร้อมกันนี้นักมวยไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้ชี้ถึงจุดเด่นของทาเครเซกาวะที่จะไม่ประมาทเด็ดขาดผมกลัวอย่างเดียวเลยคือลูกเตะพิสดารของเขาไม่ว่าจะเป็นจระเข้ฟาดหางการเตะตัดล่างที่ไม่เหมือนนักมวยรายอื่นการเตะแบบจิกมันทำให้ผมไม่สามารถประมาทเขาได้เลยสำหรับรถถังจิตเมืองนนท์มีคิวจะขึ้นสังเวียนดวลทาเครเซกาวะซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งจากแดนซามูไรในกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ายกในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่สังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้